ชายผู้หลงไหลในฟุตบอลเดินสาย นะครับเราจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแชมป์นะครับ 400,000 บาทถ้วนไทย นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของสองเกลอฟาร์ม เอาละเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสำหรับ EP นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเพิ่งจบลงไปหมาดๆนะครับผมยังไม่หายปวดหัวสำหรับเบียร์ที่เลิงนกทาเลยนะครับเราจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแชมป์นะครับ 400,000 บาทถ้วนไทยนะครับอย่างทางด้านสองเกลอฟาร์มก็โอ้โหเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เขาเรียกว่าเป็นยักษ์ใหญ่แถบทางภาคกลางนะครับอย่างชัยนาทนี่แหละอย่างสองเกลอฟาร์มก็สามารถมาคว้าแชมป์นะครับรับเงินรางวัลจากปกติเนี่ย 300,000 บาทนะครับรายการนี้แจ็คคำเป้าเพิ่มให้อีก 100,000 บาทเป็น 400,000 บาทเลยทีเดียวเรียกว่ารายการนี้มีครบทุกรสชาตินะครับทั้งแดดทั้งฝนทั้งหนาวโอ้โห มันหยดติ๋งเลยผมเองก็ได้ลงไปหน้างานด้วยนะครับก็ต้องบอกบรรยากาศแบบบ้านๆแต่จัดบอลคุณภาพได้ใจคนอำเภอโลงนกทาและจังหวัดยโสด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมาก เอาละนะครับเรามาดูจุดเริ่มต้นของสองเกลอฟาร์มที่เรารู้จักในนามแชมป์ฟุตบอล 400,000 บาทนะครับรายการแจ็คคำเป้าเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาจากสจ.พดุงศักดิ์ชายผู้หลงไหลในฟุตบอลนี่แหละนะครับชื่นชอบฟุตบอลมานะครับจากการแข่งขันภายในจังหวัดเองเนี่ยนะครับและก็เริ่มจริงจังมากขึ้นนะครับในการตัดสินใจส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันทุกๆทัวร์นาเมนต์ที่มีการแข่งขันฟุตบอลเดินสายนะครับโดยก็ทางด้านสจ.เองนะครับสจ.เขาเรียกว่าสจ.ก๊อฟเนี่ยง่ายๆนะครับเรียกว่าท่านสจ.ก๊อฟเนี่ยนะครับได้ชักชวนเพื่อนๆเองทีมงานคนรู้จักเนี่ยเข้ามาสร้างทีมนะครับซึ่งเป้าหมายเหมือนกันครับอย่างทุกทีมเลยสจ.ก๊อฟเองเนี่ยเป้าหมายคือการได้พัฒนาเด็กๆเหมือนกันกับผมเลยนะครับซึ่งเราได้เห็นพัฒนาการเด็กๆเนี่ยเหมือนกันครับสจ.ก๊อฟเองก็ดึงเด็กๆนะครับในละแวกใกล้เคียงในจังหวัดชัยนาทที่มีฝีเท้าดีๆหน่อยนะครับในชุมชนนะครับซึ่งมีศักยภาพที่จะมาร่วมสนุกนะครับในรายการก็ว่าได้นะครับด้วยทักษะด้วยทรัพยากรนะครับซึ่งอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นรองทีมอื่นซึ่งเขามีน้ำเลี้ยงที่ดีเขาสามารถซื้อตัวนักเตะได้แต่นะครับท่านสจ.ก๊อฟเองเนี่ยนะครับใช้นักเตะดาวรุ่งยังบักเลยก็ว่าได้นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของสองเกลอฟาร์ม ซึ่งนะครับช่วงแรกเองทางทีมเนี่ยก็ต้องยอมรับโดยดีเลยนะครับว่าไม่มีอะไรโดดเด่นไปสู้ทีมอื่นๆเขาได้เลยนะครับและก็ต้องพบเจอกับความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันแต่นั่น ก็ไม่ทำให้ทางด้านสจ.กอฟถอดใจนะครับมันยังเป็นเขาเรียกว่ามันจะเป็นแรงผลักดันแรงขับเคลื่อนนะครับให้ทางด้านสจ.กอฟเองเนี่ยนะครับมีกำลังใจที่จะทำทีมต่อไปมากขึ้นนะครับก็จะบอกว่าคอยย้ำเตือนเด็กๆนะครับซึ่งอยู่ในทีมเนี่ยให้มีความอดทนนะครับและทุ่มเทในทุกรายการที่ทางด้านสองเกลอฟาร์มได้ร่วมการแข่งขันจนกระทั่งนะครับทางทีมเนี่ยได้มีการวางแผนที่2เพื่อนะครับเสริมความแข็งแกร่งของทีมขึ้นมานั่นคือการดึงตัวผู้เล่นนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับและแม้กระทั่ง เขาเรียกว่านักเตะลีกเข้ามาเพิ่มดีกรีให้มันดูแบบเฮ้ยสู้ต่อกรกับทีมอื่นเขาได้นะครับเป็นกำลังหลักให้กับทีมและก็เป็นรุ่นพี่ในทีมให้กับน้องๆนะครับแต่นะครับท่านสจ.กอล์ฟเองเนี่ยยังคงยึดมั่นว่าอยากต้องการพัฒนาเด็กๆของจังหวัดชัยนาทเองให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะเด็กๆเนี่ยเด็กๆของเราเนี่ยมีศักยภาพเพียงพอที่จะไปวัดที่จะไปสู้กับทีมอื่นๆเขาได้การนำผู้เล่นเก่งเข้ามาฝึกซ้อมร่วมกับเด็กๆและเข้ามาแข่งขันส่งไปชิงแชมป์รายการต่างๆเนี่ยคือการสร้างเขาเรียกว่า memory สร้างภาพที่มันน่าจดจำนะครับและเพื่อน้องๆได้เรียนรู้เทคนิคจากพี่ๆเอามาปรับปรุงนะครับพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นทุกครั้งหลังซ้อมเสร็จโค้ชเนี่ยหรือผู้จัดการทีมนะครับจะคอยเน้นย้ำปลูกฝังน้องๆชุดนี้นะครับให้มีความรู้รักรู้สามัคคีภายในทีมนะครับรวมถึงการมีสปิริตน้ำใจของนักกีฬาเราจะได้เห็นหลายๆทีมและเราจะได้เห็นหลายๆรายการที่สองเกลอฟาร์มไปเตะไปแข่ง แทบจะไม่มีรายการไหนที่มีเรื่องมีราวนะครับผมยกย่องครับท่านสจ.กอล์ฟและบุคลากรของทีมนะครับเรียกว่าดูแลน้องๆเกี่ยวกับการเล่นสปิริตนะครับน้ำใจกีฬาเนี่ย ผมชอบมากและสิ่งหนึ่งที่ผมนะครับจะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเคยเห็นไหมครับกองเชียร์ โอ้โหนี่คือกองเชียร์ที่ดุดันและก็เขาเรียกว่าสร้างสีสันให้กับรายการนะครับเสียดายนะ รายการเมื่อกี้ยโสที่เลิงนกทาอาจจะไกลไปหน่อยนะครับกองเชียร์เลยมาไม่ได้แต่ถ้าแถวละแวกชัยนาทแถวภาคกลางแถวกรุงเทพเนี่ยเราจะได้เห็นบ่อยๆกองเชียร์ของทางด้านสองเกลอฟาร์มนี่โอ้โหเชียร์กันมันมาก เอาละนะนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าประทับใจนะครับแต่ยังไม่หมดแค่นี้นะครับยังมีอีกมากเลยในระหว่างการพูดคุยนะครับทางทีมงานก็รู้สึกประทับใจนะครับสองเกลอฟาร์มเนี่ยคว้าแชมป์รายการแจ็คคำเป้าโอเพ่นครับผมอยู่ในสนามผมเห็นในการปลุกเร้านะครับปลุกใจนักเตะก่อนลงเตะเนี่ยโอ้โหผมยังขนลุกเลยนะเน้นย้ำกับนักเตะก่อนแข่งทุกๆรายการเนี่ยขอให้น้องๆนะครับทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด นะครับเรามาแข่งขันรายการนี้เรามาไกลบ้านเราต้องทุ่มเท ให้คุ้มค่ากับความทุ่มเทแรงกายแรงใจเราต้องทำผลงานการแข่งขันให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้และที่สำคัญที่สุดครับเราจะต้องไม่ตกรอบแรก ก็ต้องยอมรับว่าหลายๆทีมที่เจอกับทางด้านสองเกลอฟาร์มเนี่ยนะครับก็ต้องบอกผมใช้คำว่ามันต้องกดดันบ้างแหละทีมสองเกลอฟาร์มเนี่ยสร้างเกมสร้างแรงความกดดันให้กับทีมฝ่ายตรงข้ามได้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นทางด้านยอดทีมจากจังหวัดอุบลอย่างทางด้านทุ่งหนองใหญ่ FC นะครับซึ่งเจอกันในรอบแรกนะผมจำไม่ผิดนะครับรวมไปถึงด้าน STS อีกหนึ่งทีมที่โอ้โหเล่นได้ดีมากนะครับราชสีห์พาลูอีกนะครับและที่สำคัญครับ จำได้ไหมครับเจอกับน้องๆมัธยมวิลล่า โอ้โหเกมนั้นนะครับสู้กันได้สนุกเสมอกันในเกมและก็เป็นทางด้านสองเกลอฟาร์มนี่แหละเอาชนะจุดโทษและเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายได้นะครับแล้วก็เจอทางด้านอีสานมหานครนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ประมูลการ์ดนางฟ้าเยอะที่สุดนะครับรองจากทางด้านมัธยมวิลล่านะครับที่ประมูลเข้ามาเหมือนกันนะครับและยังไม่พอนะ รอบรองไปเจอของแข็งจากอยุธยาอย่างทางด้านไทยถาวรโอ้โหใครก็คิดว่าไทยถาวรเหนือกว่าและจะเอาชนะสองเกลอเข้ารอบชิงได้แต่ไม่เป็นอย่างนั้นครับด้วยกำลังใจด้วย แรงปลุกเร้าของโค้ชของสตาฟโค้ชของทีมงานทุกคนและก็บวกกับนะครับนักเตะ senior ในภายในทีมนะครับพี่นุพานุพงศ์อย่างเงี้ยก็มาแล้วก็มีนะครับเดอะแบกอย่างทางด้านพี่โชคลาภเองนะครับก็ต้องบอกว่านี่คืออดีตนักเตะไทยลีกเลยนะซึ่งนะครับก็ได้คุยกับทางด้านพี่โชคลาภอยู่นะครับพี่โชคลาภเองก็หนึ่งในนักเตะที่เขาเรียกว่าเป็น key man สำคัญที่คอยสนับสนุนน้องๆรวมถึงช่วยนะครับทางทีมทางสโมสรเนี่ยเกี่ยวกับตำแหน่งผู้ฝึกสอนด้วยนะครับก็เล่าว่า วันนั้นน่ะน้องๆบางคนยังถอดใจด้วยซ้ำไปเขาบอกว่าการแสดงนะครับมันออกมาว่าเฮ้ยมันไม่ไหวมันรู้สึกว่าไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยนะครับถอดใจที่จะพบกับทีมที่มีชื่ออย่างที่ผมบอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านอีสานมหานครนะครับไทยถาวรรุ่งโรจน์นะครับมิหนำซ้ำครับนัดชิงชนะเลิศเจอกับทางด้านมานามเดสนะครับซึ่งตัวผู้เล่นเนี่ยขนนักเตะไทยลีก3มาทั้งชุดเลยนะครับนักเตะปลวกแดงนะโอ้โหเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเจอกันกับดาวรุ่งผสมกับทางด้านนักเตะ senior เนี่ยได้มันมากในนัดชิงชนะเลิศนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหใครที่ได้ดูเกมนั้นนะผมนั่งอยู่ในสนามเนี่ยยังขนลุกเลยและนั่นก็คือประสบการณ์นะครับของพี่โชคลาภเองที่เอามาใช้ในการกระตุ้นกับน้องๆเองเนี่ยมีความฮึกเหิมที่จะไปสู้ในสนามกับทีมที่มีชื่อเสียงที่เขาดีกว่าพี่ๆน้องๆในทีมเนี่ยก็ร่วมกันโอ้โหผมเห็นนะพักครึ่งนะครับหรือก่อนเตะเนี่ยผมเห็นเขาพูดคุยกันเขากระตุ้นกันเนี่ยก็บอกว่ามืออาชีพอย่างแท้จริงครับสำหรับทีม2เกลอฟาร์มนะครับเอาละฝ่าฟันยอดทีมมาจนถึงนัดชิงชนะเลิศนะครับไปยืนอยู่ในตำแหน่งแชมป์นะครับซึ่งในเกมนัดชิงชนะเลิศก็เอาชนะทางด้านมานามเนสหรือเราเรียกว่า MDNFC นั่นแหละนะครับก็เฉือนเอาชนะไปได้1-0คว้าแชมป์นะครับรายการแจ็คคัมเป้าโอเพ่นคัพไปนะครับคว้าเงินรางวัลไป 400,000 บาท แล้วก็คว้าทั้งผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมเองนักเตะยอดเยี่ยมนะครับในรายการนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับผมเองก็ต้องชื่นชมนะครับทางท่านสจ.ก๊อฟและก็ทีมงานโค้ชทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนเลยนะครับผมเห็นการทำทีมผมเห็น นักเตะเยาวชนสู้กับนักเตะระดับโอ้โหลีกเนี่ยได้มันมากนะครับนี่แหละครับสำหรับน้องๆหรือระดับทีมที่นะครับอยากประสบความสำเร็จเหมือนสองเกลอฟาร์มสามารถติดตามเชียร์ติดตามดูได้เลยนะครับทีมแกร่งจากชัยนาทครับ